จากตำนานรักไม่มีวันตาย สู่ตำนานเพื่อนเป็นหาง่าย เพื่อนตายหายาก
เรามาเล่นกันเถอะ
แดงพระโขนง
พ่อจ๋า แม่จ๋า
ไอ้แดงใช่ไหมเนี่ย
เรื่องเล่าจากทุ่งพระโขนงที่ยังไม่เคยถูกเล่าขาน การสานต่อตำนานความหลอน ความน่ากลัว พร้อมเสียงหัวเราะ จากสองเพื่อนซีนักเรียนหนัง แจ็คแฟนฉัน และเอ็กซ์วัชรพงษ์ คนหนึ่งสร้างชื่อจากหนังเด็กสุดคลาสสิก
อีนมใหญ่เมียมึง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 
ส่วนอีกคนชุบตัวทำงานเบื้องหลัง สั่งสมประสบการณ์อยู่หลายปี กับดาวตลกแถวหน้าของเมืองไทยหม่อมจกมก ที่นั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการสร้าง ดูแลภาพรวมของโปรเจกต์นี้ จุดกำเนิดของแดงพระโขนง เริ่มต้นเมื่อสองเพื่อนซี้ตั้งคำถามเกี่ยวกับตำนานของแม่นาคพระโขนง ตำนานอันเลื่องลือลั่นทุ่ง ที่ถูกถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์มาแล้วมากมายหลายหน โดยเรื่องราวส่วนใหญ่มักวนเวียนอยู่กับนางนาคหรือไม่ก็พี่มาก
พี่มากค่ะ
แต่แทบไม่เคยมีใครพูดถึงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างไอ้แดงมาก่อน
ไอ้แดงลูกพ่อ ไอ้แดงนี่ จำเป็นไหม จำเป็นแหละเนาะ
จะเป็นอย่างไรท่านนางนาคถูกมนต์สะกดไปเรียบร้อย แต่ทุกคนกลับลืมใครบางคนไว้ที่ท่าน้ำ
ถ้าไอแดงมันเป็นผี แล้วเอาพระเนี่ยไปห้อยคอมัน
ขอบใจนะ
ทำไมไอแดงมันไม่ปวดแสบปวดร้อนเลยวะ
พบกับเรื่องราวมิตรภาพแห่งวัยเยาว์ของกลุ่มเด็กแสบเพื่อนซี้ที่เริ่มสงสัยว่าสมาชิกคนหนึ่งที่วิ่งเล่นด้วยกันทุกวัน อาจเป็นผีที่ตายไปนานแล้ว
ไอแดงมันไม่มีเงาในกระจก
ถ้ามึงไม่ใช่พวกกู มึงลองก้มแล้วลองขา มึงจะรู้ว่าไอ้แดงคือใคร
แล้วก็ไม่ใช่ผีธรรมดา แต่เป็นลูกชายของนางนาคตำนานสุดหลอนที่เคยทำผู้คนทั้งทุ่งพระโขนงขวัญผวามาเมื่อช้านาน ถึงแม้จะเป็นหนังคนละค่าย แต่การมาถึงของแดงพระโขนง ก็ดูจะเป็นการสานต่อเรื่องราวของนางนาคหนังไทยระดับ masterpiece จากปี 2542 พร้อมบรรยากาศความตลกแอบหลุดยุคสมัย แบบเดียวกับหนังไทยพันล้าน พี่มากพระโขนง
มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะหรือจะไม่เล่นก็ได้นะ แล้วแต่นะ
เพิ่มเติมมาคือบรรยากาศความเป็นหนัง Coming of Age ที่ว่าด้วยเรื่องราวการก้าวข้ามผ่านวัยของเด็กๆ และอุปสรรคที่เขาและเธอต้องพบเจอ แน่นอนว่าความท้าทายในการสร้างหนังเรื่องนี้ ไม่ได้มีแค่งานสร้างพีเรียดย้อนยุค แต่ยังรวมถึงการค้นหาความลงตัว ระหว่างความสยองขวัญและความตลก
อ่ะ คำหนึ่ง
เผ็ดนะสิ
ถ้าเรากินสองคน อาจจะหวานก็ได้
บ้า
ในขณะเดียวกัน มันก็ต้องเป็นหนังที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัว คล้ายกับการดูแฟนฉันที่น้อยหนากลายเป็นผี โดยสองผู้กำกับใช้เวลาพัฒนาบทภาพยนตร์ และขายโปรเจกต์อยู่นานหลายปี กว่าที่หนังเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริง งานหินที่สุดเลยหนีไม่พ้นการเฟ้นหานักแสดงเด็กฝีมือดี ไม่ว่าจะเป็น น้องเมลิก เจ้าของบทวันเฉลิมเวอร์ชั่นเด็ก จากละครทองเหนือเกล้ามารับบทเป็นแดง เด็กนิสัยดีมีน้ำใจ คอยช่วยเหลือทุกคนตลอด ถึงเขาจะเป็นผี แต่เขาก็ไม่เคยทำร้ายหรือหลอกใครมาก่อน จนกระทั่งการมาถึงของจุดแตกหักในเรื่อง
เพื่อนเพื่อนไม่อยากเล่นกับแดง เพราะว่าแดงเป็นผี
มากิมาชิดา รับบทเป็นมะลิ ผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มเพื่อนแสบ แต่มีความเป็นผู้นำสูง เธอพร้อมทำทุกวิถีทาง เพื่อปกป้องเพื่อนรักอย่างแดง
เลิกว่าแดงมันเป็นผีได้แล้ว
โบ๊ทภูวรักษ์เด็กแก่นที่น้ำมันถูกใจ หลังเคยไปออกรายการชิงร้อยชิงล้าน พร้อมถูกวางตัวให้มารับบทแดง แต่เมื่อเวลาผ่านไป น้องเริ่มโตไปหน่อยแล้ว เลยถูกเปลี่ยนมารับบทเป็นสี หัวโจกประจำกลุ่ม
ไอแดงมันเป็น
ผี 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 ผี
ที่ไม่ว่าจะไปไหนก็ต้องมีสองเพื่อนสีอย่างเห่ง ไอ้หนูจำม่ำใจดี รับบทโดยไบร์ทวิกสุรชัย และสำลีลิวล้อประจำแก๊งที่ชอบบทนุ่นนี่เป็นภาษาแรป รับบทโดย MJ Super 10 เด็กลูกครึ่งแคมารูนหัวใจอีสาน ใครเจอก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าเด็กนี่มันแสบ
มึงเอาไปใส่เถอะ ช่วงนี้มึงมองมองคล้ำ
มึงพูดดำก็ได้นะ มองมองคำคำมันคลุมเครือ
ร่วมด้วยหม่ำจกมก ในบทตาอิน คนขี้เมาเพอเจอร์ประจำหมู่บ้าน
จะเข้าไปแดกศพหรือไง
หัวกูแดง
ไหนแดง ไหน
และเมื่อมีเรื่องผีก็ต้องมีพี่ป๋องเดอะช็อค FM พิธีกรรายการผีอันดับหนึ่งของเมืองไทย มาร่วมท้าทายความเฮี้ยนของตำนานบทใหม่ แห่งทุ่งพระโขนง
หรือว่าจะให้ข้าเนี่ยทำลายวิญญาณไอ้แดงตอนนี้เลยก็ได้นะ
ไอ้ใจหมา ไอ้หยาบช้า ไอ้สามัน ไอ้จานสังกะสี
นึกว่ากูจะกลัวมึงเหรอไอ้ผีน้อย
คนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้ดอก
มะลิ ถ้าแดงไม่ใช่คน เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
แดงจะเป็นอะไรก็ช่าง ยังไงก็เป็นเพื่อนเรา
แดงพระโขนง 31 มีนาคม ในโรงภาพยนตร์ และห้ามพลาดกับบทสัมภาษณ์สุด exclusive กับแจ็คแฟนฉัน ที่จอดอ Just Do It เท่านั้น ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า หนังตำนานพระโขนงเรื่องไหนคือที่สุดของคุณ ถ้าคุณรักหนังไทยก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จดอ Just Do It พิมพ์จะรีดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย
หนักนิดเบาหน่อยพวกเราก็จะให้อภัยกัน พวกเราจะรักกันจนวันตาย
สาธุไอ้ไข่ ไอ้ไข่พ่อมึงสิ นี่ไอ้แดง